ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ โอ้ยสั่งนู่นสั่งนี่โอ้สั่งทุกอย่างเลยโอ้ยโอ้ อ๋อสั่งเรียบร้อย <laughs> สั่งเรียบร้อยสั่งสั่งสั่งพี่ลิรันทำอะไร
ทำอะไรคะ
มี
ไหม
ใครอะลูก ใครใคร สวยไหม อ๋อปิดปิดแม่ไว้เหรอ อันนี้ใครลูก อันนี้ใคร ใครคะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ใครลูก ไหนดูซิยายดูซิยายไม่เห็นเอ้าใครอ่ะ คิดว่าเป็นคนตลกอ้าเป็นคนสวย ใช่ไหม แม่จ๋าเหรอลูก คิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ ฮะ ลุงมดตัว
อามา
เอาอุ้มหน่อยแม่อุ้มหน่อยแม่เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย
อุ้มไหนอุ้มไปไหน อุ้มแม่
อุ้มหน่อยไม่ใช่อุ้มแม่ <laughs> กลับหลังหัน อ่าใครอยากขึ้นแน่ไม่อยากขึ้น
เฮ้ยนั่นไงถุงน่องอยู่ในถุงนั้นน่ะ
ไปแล้วสองคนบันเทิงแล้ว เออไปแล้วไปแล้วจับไปดีนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปไว้นะบอกให้ถ่ายรูปไว้ ไหนถ่ายยังไงอ่ะ
ลุงมดจะเอาชุดไปโอ้ยจะเอารถไปนี่ ลุงมดจะเอารถไป ทำ
นี้
ไม่หนูเอาถุงอันนั้นออกมาให้แม่หน่อย
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ไว้นี่ก่อนนะ
อันนี้ได้ใช้ไหม จริงจริงจริงๆเอาติดไว้ก็ได้ค่ะไม่ไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยเอา
ค่ะ เอาเอามาหมดถุงเลยลูกเอามาหมดถุงเลย ดึงออกมาเลยค่ะ
อืม
อันนั้นออกมาด้วยข้างในด้วยน่ะนี่ข้างในอีก
โอ้ <laughs> เฝ้าหลายโอ้ยแม่เอ้ยเฝ้าฮับเอาเอามีอย่างอีกวะเอา
โอเค
เอ้ย
ไอ้หยอดเดี๋ยวนี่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 
นี่นี่นี่
รองเท้าใครอะลูก
เท้าใคร
เอ้ยได้ย้อนให้ ที่แล้ว อืมเฮ้ยยังอะน่ะนี่ ฟอยน้อยๆก็เลี้ยวเห็นดิ
เพชร
พอเพชร
ให้เก็บไว้ก่อนค่ะพ่อ เอาแบงค์ที่ลัง
เอ๊ะฝนตกใส่เปียกเลย
พี่หน่อยไปที่พี่หน่อย
เสีย
ไม่ต้องลง
เสียด้วย
ไม่ทันไม่พอ
อ่า
หรือไม่งั้นก็ติดรถไปเลย
ฟาดเหมือนรถ อิ่มแล้ว หลับแล้ว น้องเพชรหลับแล้ว หลับ หลับ จับข้าวหมูน้อง ไปนอนน้องไปนอน น้องหลับแล้ว น้องหลับแล้วเราไปนอนกันเถอะ ไปนอนกันไหม เราไปนอนกันไหม น้องหลับแล้ว เดี๋ยวเราคนเดียว เดี๋ยวเราคนเดียวแล้ว อะไรอะ อะไร ถือย้ายเลยดิแม่นมถือย้ายเด็ก เขาจะกินนมนอนแล้วค่ะ โอ้ดึงหู คือเกา ดึงหูคือเกา โอ้สวัสดีค่ะทักทายกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์น้องเพชรหน่อยนะคะ พี่พลอย โอ้ป้าอ่อนมาแล้วนะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะป้าอ่อนสวัสดีค่ะป้าอ่อน หนูกินนมหนูจะนอนค่ะ หนูจะนอน บางคนจะถามว่าติดขวดนมไหม น้องเพชรน้องพลอยไม่ได้ติดขวดนมนะคะ ติดขวดนมติดน้องเพชรน้องพลอยค่ะ กินพอกินหมดแล้วก็วางค่ะไม่ได้ติดนะคะ กินเยอะๆจะได้โตเห็นไหมเขากินเยอะเขาโตแล้วแต่ตอนนี้เบื้องขาเขาต้อง คนขาเขายาวหรอ ยาวก็แขนย้ายหรอ เอาอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้ว โอ้ดูดูดูโอ้
แล้วก็เอาไปกิน
อะไรนะลูกไปไหนนะ โอ้ไปอู